ม่วนบอก ม่วนอีหลีบอก แซ่บอีหลีเหรอ ม่วนอีหลีบอก เออเอาใจสายลูกทุ่งกันไปแล้วนะสายลูกกรุงสายสตริงเอาใจหมดแล้ว เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีแถมให้อีก อะไรนะอะไรนะ ยังไม่ร้องให้หรอ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ ขอบคุณมากครับ ระหว่างช่วง รับมาลัยนี้นะครับผมก็ขอเวลาสักครู่เดียวนะครับไม่นานเนาะประมาณสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงเท่านั้นเองนะฮะ ขอบคุณ ขอบคุณมากครับ เขาเรียกว่าเวลาเงินเวลาทองนะฮะยิ่งสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ต้องกอบโกยนะครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับแล้วก็ทุกท่านที่มีน้ำใจมาดูกันในวันนี้นะครับขอบคุณแฟนคลับของพี่เบิร์ดพี่บลูด้วยนะครับผม ขอเวลาสักครู่เดียวนะฮะขอบคุณมากครับ
เขาถ่ายแต่ต้อวะเนี่ย
ขอบคุณมากนะครับผม
พี่หน่อยเมื่อกี้มีไก่ป่ะ มีแต่ไม่รู้เห็นยังไง
ขอบคุณมากครับ เนี่ยวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องขอบคุณพ่อป้อม แม่เหมียวแล้วก็พี่ไก่ด้วยนะฮะที่ยังคงไม่ลืมศิลปะวัฒนธรรมไทยอีกแขนงหนึ่งนะผมทางด้านศิลปินเพราะว่า คนนอกอาจจะไม่ไม่ค่อยทราบนะครับที่ไม่ได้ติดตามลิเกว่าลิเกเนี่ยได้รับผลกระทบขนาดไหนนะครับตั้งแต่เริ่มมีโควิดมาเนี่ยโหลิเกต้องบอกว่าลำบากจริงๆนะครับผมงานลิเกถูกเลื่อนหมดทุกครั้งที่มันเริ่มดีขึ้นลิเกก็จะถูกกลับมาแสดงหรือกลับมาทำงานได้เป็นช่วงท้ายๆ หลังอาชีพอื่นแต่พอโควิดกลับมาปุ๊บ ลิเกจะเป็นอาชีพแรกๆเลยที่โดนงดก่อนคนอื่นเขาอันนี้เป็นเรื่องที่เราก็ทำอะไรไม่ได้เนอะด้วยสถานการณ์แต่ว่าอยากให้ทุกคนเห็นใจชาวศิลปินลิเกนะครับแล้วก็ฝากช่วยกันสนับสนุนศิลปวัฒนธรรมของเราที่อันดีงามนะครับต้องขอบคุณจริงๆที่วันนี้เนี่ยถึงอาจจะไม่ได้มาร้องลิเกขั้นจริงจังไม่ได้แสดงจริงจังแต่ก็ยังได้เอาชุดสวยๆงามๆเอกลักษณ์ของลิเกมาเผยแพร่ให้กับทุกท่านในตลาดในวันนี้นะครับผม อ่ะทีนี้นะฮะนอกจากลิเกลูกทุ่งอะไรหมดแล้วนะวันนี้โต้ยังมี เพลงอีสานนะฮะมามอบให้ มองนี่มีคนอีสานป่ะครับ นี่ป่ะครับ ถามมีป่ะครับบอ มีคนอีสานครับบอ แต่สำเนียงนี่ใช่เลย ถ้างั้นไปม่วนกันดีกว่าครับคนบ้านเดียวกันครับผม